เคตอบ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวจะไปทางนี้ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนั้นคือเขาเรียกหาดฟรีดอมนะคะ เป็นหาดที่สวยมาก แล้วก็ทรายนี่คือขาวมาก แต่ตอนนี้มันประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะคะ ค่อนข้างร้อนมากเลย เอาไงดีอะ ไปไหม ไปไหม เพื่อนๆอยู่ไหนกันน่ะ ใครเอ่ย พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบอยู่ไหนอะเอมนัทอยู่ไหนอะที่นี่สวยมากเลยค่ะ ให้ดูน้ำนะคะ เดี๋ยวนุ่นส่งให้ดู นี่ ดูสีน้ำ Hi ว้าว <laughs> มันสวยมากๆเลยนี่ตากล้องเราตากล้อง อาโจนะ คือมันสวยจริงๆอะค่ะ อยากเห็นพี่นุ่นใส่ชุดว่ายน้ำ เดี๋ยวนะ view request เขา request อะไรอะ อ๋อทำยังไงอะ อืม อุบลบอกว่าร้อนมาก สามสิบหกองศา <laughs> ลูกเคตอบ ลูกสาวซื้อตั๋วบินไปตรงกลางทะเล <laughs> ให้เครื่องบินหย่อนกลางทะเลเลยจ้า มันสวยมากเลย แต่ตอนนี้แบบ ดูสิ นั่งเรือนะคะ มหาเพตราจากที่อมันบุรีนะคะ อมันบุรี ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง มาที่แหลมพรหมเทพภูเก็ต เคยมาถ่ายละครด้วย ใครจำได้ไหมว่าเรื่องอะไร เออ ยังจำไม่ได้เลย <laughs> ค่ะ สวยจริงๆ อ่ะ หันไปให้ดูอีกรอบนึงนะคะ นี่ อยากให้เขาคุยกับเราได้จังเลยอ่ะ
ได้นะต้องมีคนขอ
นี่คืออะไร อ๋อ นี่เหรอ อ่า พี่เจี๊ยบ
ใช่ request request
อ่า ใช่ไหมอ่ะ <laughs> มามีบอกไปด้วย มีคำถามถามว่า
พี่นุ่น
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
เหมือนไปด้วยแล้วกันเนาะ
วอพา วอพาไปดูเรือป่ะเดินรอบๆเรือนะ
มามามาดูเหมือนพี่ไปด้วยนะคะ
ใช่ ท่านาอุ้ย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 อย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่ง
วอเอาเรือนี้ไปสมุยได้ไหมอ่ะ
ฮะ แต่การอุ้ยหนึ่งตัวของเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปนี่นะขอกลับกล้องก่อน อ่าลงเรือ
สวัสดีนะคะทุกคน
นี่เรือเราสวยมาก เรือเราสวยมาก
อุ้ย เอาบอกให้เขาขับไปสมุยตอนสงกรานต์ได้ไหมพอ
พี่ คลาสสิกมาก
พี่นุ่นคะพี่นุ่น
พี่เจี๊ยบค่ะ เอาน้องวอเล่นละครสักนิดนึงก็ดี
เล่นละครดีไหมคะ
พี่พี่เจี๊ยบควรจะจองน้องวอนะคะน้องวอจะว่างนะ
ทุกคนคะใครอยากให้พี่นุ่นเล่นละคร เอาหัวใจเยอะๆได้ไหมคะ
เอาหัวใจรัวๆค่ะ อ่านี่ไง ให้หัวใจ เรือไม้สวยมากเรือเรือนี้อายุเท่าไหร่ให้ทาย
สามสิบปี
สามสิบหกปี สวยสวย
อุ้ยพี่อายุมากกว่าเอ้ยไม่ใช่
เห็นมามีป่ะ มามี
คืออะไร มามี
พี่พี่ช่วยคิดหน่อยหนูจะไปหาดนั้นดีไหมมันร้อนอ่ะ แต่ไหนๆมาแล้ว
ไปไปถ่าย รูปหนึ่ง พี่ขอโดราเอมอน
แต่ดูดิ นี่ดูดิ น้ำมันสวยมากอ่ะ
ใส่ชุดว่ายน้ำให้พี่เจี๊ยบใครอยากให้พี่ใส่ชุดว่ายน้ำให้ดู ยกมือ
เดี๋ยวไว้ไปใส่ในละครพี่เจี๊ยบนะถ้าพี่เจี๊ยบจ้างวอเล่นอ่ะ
อ่าต้องลงแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
โอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คิดถึง
อ่ะอันนี้เป็นด้านหน้าเรือนะคะ ส่งไปให้ดูนี่สวยไหม ร้อนสุดๆดูหาดสิ โอ้โหแดดไม่ไหว ค่ะวันนี้ก็แค่นี้พอก่อนนะคะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะไลฟ์กันอีกนะ บ๊ายบายบ๊ายบายมีแต่คนบอกว่าอยากให้ใส่ชุดว่ายน้ำบ๊ายบายค่ะ เอาเราทำยังไงอ่ะ ทำไงอ่ะ เราจะจบไลฟ์ยังไงอ่ะ ปิดยังไงอ่ะนี่เหรอ ซีเจ นัทลีนเราคนรอนะนี่หรอปิดแล้วนะ แล้วมันให้ save ไหมอะ